เป็นเซตละ100ครับผม 35 3 100
ขอบคุณนะน้ำใจร้านตลาดครัวลุงโหนกนะเป็นร้านยำกระสอบที่มีน้ำใจให้แขก
เขาจะยำแบบนี้
อันนี้ยำอะไรครับ
ไปนะเขาก็จะเดินไปเดินมาอย่างนี้
อันนี้ไปยำรวมมิตรครับผม
ยำรวมมิตรแบบนี้เท่าไหร่เอ่ย
เลย
แบบนี้ก็60ครับ
60 บาท ทุกคนดูเอานี่ให้วันนี้ให้ดูใกล้ๆเลยนะนี่นะแบบนี้เลยนี่ นะ
ของจริงครับอันนี้
ของจริงนะ
อันนี้ที่ให้น้อยไม่ใช่นะพี่เขาให้
ทำบุญทำบุญ
ทำบุญ
ใช่ครับอันก็
โอ้โหนี่
ส่วนมากก็ไม่น้อยนะครับก็เยอะ
ยังไม่พอขี้ไปอีกต่างหาก60 บาท
ขอบคุณช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับที่ว่าทำให้ยอดผมขายพุ่งขึ้นมาเยอะเลยครับ
FC ตามมาเยอะ
ครับตอนนี้มาจากทั่วทิศเลยมาเยอะมากเลยครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคเห็นพ่อค้าขายได้ผมก็ดีใจ
ไม่ใช่ถูกอย่างเดียวนะ
อร่อยด้วย
น้ำยำเป็นน้ำยำแบบในร้านอาหารเลยอ่ะ
ใช่
ที่สองแบบครับ
อร่อย อร่อยจริง
ซีฟู้ดด้วยครับ
อร่อยนะ
เฮ้ย30 บาทเราไม่เคยได้ราคานี้นะ
เฮ้ยอร่อยอร่อยจริงเปล่าหรือว่าหน้าม้าเนี่ยเป็นหน้าม้า
ไม่ได้
ไม่
เปล่า
มานะ
น่ามา
ฮะอร่อยจริง
โอ้
ใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะแล้วตามมากินนะคอมเมนต์บอกเลยนะครับว่าอร่อยอย่างที่พี่หนุ่มว่าไหม
ย
ร้านครัวลุงโหนกเหรอ ชื่อร้านครัวลุงโหนก ยำกระสอบนะเดี๋ยวตั้งชื่อให้ใหม่เป็นยำกระสอบ
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เรามากันที่เดิมนะอยุธยานะเป็นร้านยำกระสอบที่มีกระแสว่า พี่หนุ่มทำคอนเทนต์นะร้านนี้พี่หนุ่มไม่ได้ทำคอนเทนต์นะเดี๋ยวบอกก่อนนะ มีกระแสดราม่าเยอะแยะมากมายนะร้านนี้นะ จากคลิปที่แล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาซ้ำให้ดูว่าเขาขายกันแบบนี้จริงๆนะเดี๋ยวตามพี่หนุ่มเข้าไปดูแล้วก็ไปทักทายแม่ค้าไปถามกันว่า มีคนอยากรู้ว่าเขาขายได้กำไรไหมเดี๋ยวพี่หนุ่มจะแอบกระซิบให้นะเดี๋ยวจะแอบกระซิบให้ว่าเขาขายมีกำไรไหมนะแต่เขาขายมาแล้ว4 ปี 5 ปีแล้วนะที่นี่นี่ที่นี่นะเรา มาเจอโดยบังเอิญนะครับมีคนแนะนำมาเราก็เลยมานะเราก็เป็นช่องกันแรกๆเลยเนาะที่มากันนะครับไปเดี๋ยวตามพี่หนุ่มเข้าไปดูในร้านเลยนะครับไป
เลยนะคะ
นี่เดี๋ยวดูวัตถุดิบทางร้านก่อน นี่อันนี้เป็นยำอะไรเอ่ย
นี่ยำรวมค่ะ
ยำรวมเดี๋ยวสวัสดีแม่ค้าแม่ค้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พ่อค้าสวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับผม
นี่ยำรวมมิตรนะเดี๋ยวดูวัตถุดิบทางร้านก่อนนะครับ นี่เติมกันอย่างนี้เลยนะครับ
เติมนี้นะครับ เดี๋ยวไม่ทันครับ
เดี๋ยวไม่ทัน <laughs> นี่ปูม้าก็จะเป็น3 ตัว 100นะ นี่ โอ้โหไหนดูใกล้ๆใกล้ๆโอ้โหขนาดนี้เลยเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ 60 บาทจ้า
60 บาทนี่พี่หนุ่มบอกแล้วคือไม่อันนี้คือไม่ได้คอนเทนต์เนาะ
ค่ะไม่ได้
เราไม่เคยรู้จักกันนะ
ไม่เคยรู้จักกันเลยครับ
ไม่เคยรู้จักนะวันนั้นเรา
ไม่เคยรู้จักกันครับ
จู่ๆมาเจอนะครับ นะมีกระแสดราม่าว่าเราทำคอนเทนต์กันนะไม่ใช่นะ นี่ให้ดูกระมังก่อน
กำมังใหญ่ๆเลยค่ะ
โอ้โหนี่ แบบนี้เท่าไหร่อ่ะ
60 บาทค่ะ
60 บาท
มาถ่ายรอบสองก็ยังตกใจอยู่นะ
จะตกใจพี่ดูกระมังกับแม่ค้า
อันนี้ยำเลยไหมน่ะ
เดี๋ยวเลย
ใช่ป่ะ
ดูแม่ค้ากับกระมัง แม่ค้าลงไปนั่งในกระมังเลยพี่
แม่บอกแม่ค้าเขินอยู่พี่
เออ
ฮะ นี่อันนี้ก็เท่าไหร่ครับเมนูนี้
60เหมือนกันครับผม
60
ใช่
โอ้โห เดี๋ยวมี FC ก็ถามมาขายแบบนี้มีกำไรไหมเอ่ย
มีค่ะ
ก็ได้นิดหน่อยพี่เอานิดหน่อยพอแล้วครับ
เนาะถือว่าทำบุญไปในตัวเนาะ
เราอย่าไปเอาเยอะ ใช่ครับ
เนาะ โอ้โห
หอยขายได้ทุกวัน
เอามันเขาว่าใช่ไหม
ครับก็ขายได้ทุกวัน
มันเขาว่า
เราไม่มีวันหยุดด้วยเนาะรู้สึก
ครับผมไม่มีวันหยุดครับ
นี่โอ้โหดูกระมัง
ร้านนี้ขยันขยันขาย
อันนั้นมันไม่ใช่กะละมังแล้วมันเป็นอันนี้ซักผ้าแล้วกะละมัง
กระมังนักมาก
ใหญ่ขนาดนั้น
โอ้เนี่ยนี่20 บาทเองนะหนังปลาทอด
โหดูถุง
100เป็น140 160
ก็ให้อย่างนี้มาตั้งแต่ตอนแรกๆเลย
อ๋อขายมานานแล้วเนาะ
ใช่ครับให้มาตั้งแต่
60 บาท
โอ้ยไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอก เจ้า
นี่นะ60 บาทนะทุกคน
ใช่ครับ
อันนี้คือไม่ใช่คอนเทนต์นะคือเขาขายแบบนี้มากี่ปีแล้วนะ
ของจริงพี่อันนี้ของจริงครับ
นี่ นี่
ขายมากี่ปีแล้ว
ไม่พอนะเขาขาย
ตอนแรกเปิดในร้านค่ะเปิดในร้านมาประมาณ5 ปีแล้วแล้วก็
นี่ขายเกี๊ยว
5 ปีแล้ว
มาขาย
ใช่ครับ
นอกร้าน3 ปี
นะทั้งหมดเป็น8 ปี
8 ปีแล้วค่ะ
ครับ 8 ปีครับ
8 ปีขายแบบนี้มาตลอด
ครับ
นี่
อันนี้มีชิ้นละเท่าไหร่บ้าง นี่เขาก็มีตัวนี้ขาย
มีเรื่องเลยค่ะ
นี่โอ้เดี๋ยวพ่อค้ายกให้ดูถุงใหม่
เรื่องสองฝั่งค่ะ
เนี่ยถุงใหม่
เนี่ยโอ้ ยำกระสอบดูถุงดูถุงทุกคนนี่นะโอ้โห
ค่ะแล้วก็
ได้ครับ
60 บาท
จะใส่เส้นหรือไม่ใส่เส้นก็ 60ครับ
โอ้เนี่ยลูกค้ามาดูยำด้วย
นี่
นี่เกี๊ยวอันละบาท
กูตื่นเต้นมากเลยมี
เดี๋ยวละบาท
นี่ชิ้นอัน
กล้อง
เอาเลยครับ
ยำมีอะไรนะมาม่าวุ้นเส้นเอา
โอ้โหพี่ดูถุง
ขายดีมากๆเลยนะร้านนี้นี่ตอนนี้ลูกค้าเริ่ม
ทุกอย่างได้
เข้าเต็มร้านแล้ว
เอามาม่าแล้วก็รวม
4 โมงเย็นนะร้านอื่นเขาเข้า6 โมงเย็นเนี่ยร้านนี้4
มาม่าแล้วก็รวม
โมงเย็นก็เข้าเต็มแล้วนะ
โอ้โห
มาม่า
ขายไข่วันละ40 โลแล้ว
แล้วก็รวม
โอ้โหขายไข่วันละ40
ค่ะ
โล สุดยอดจริงๆ
อันนี้เอาอะไรครับ
เอามาม่าหนึ่ง
แต่ว่าไม่เห็นถูกเมื่อกี้
มาม่ารวม
เอามาม่าครับเอามาม่า
ไอรวมมิตรหนึ่ง ครับป่ะ
ไม่ทำยำใส่รวม
มาม่ารวมไอรวมมิตรใช่ไหม
แล้วไม่พอนะแม่ค้านี่ใจดีด้วยนะ
ใช่ครับมาม่ารวม
จะมีเขาเรียกว่ามีอาหารให้
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
พี่น้องที่เขาเรียกว่า
นี่ให้ดูนี่
อันนี้ยำให้
อ๋อให้พี่เขาให้ให้ฟรีค่ะ
พี่เขาใจบุญด้วยนะนี่เขาใจบุญเขาให้
ฮะ
ตอนนี้ผ่านมาทุกวันครับอันนี้ก็ให้ทุกวันครับ
ทุกวันโอ
อ๋อให้ทุก้วัน
ให้ทุกวัน
ใช่ครับ
นี่
พี่เขาก็ได้อิ่มนะเนอะ
แข่งไงอ่ะ
ก็ให้เยอะนะหนูให้วุ้นเส้นด้วยโอ้
อันนั้นเป็นเซตละ100ครับผม 35 3 100
ขอบคุณนะน้ำใจร้านตลาดคนลุงโหนกนะเป็นร้านยำกระสอบที่มีน้ำใจให้แก่
เขาจะเขายำแบบนี้ป่ะ
อันนี้ยำอะไรครับ
ไปนะเขาก็จะเดินไปเดินมาแบบนี้
อันนี้เป็นยำรวมมิตรครับผม
ยำรวมมิตรแบบนี้เท่าไหร่เอ่ย
นะเขาก็ให้ทุกวัน
พี่ครับแยกน้ำยำนะฮะ
แบบนี้ก็60 ครับ
60 บาท ทุกคนดูเอานี่ให้วันนี้ให้ดูใกล้ๆเลยนะนี่นะแบบนี้เลยนี่ นะ
ของจริงครับอันนี้
ของจริงนะ
อันนี้ที่ให้น้อยไม่ใช่นะพี่เขาให้
ทำบุญทำบุญ
ทำบุญ
ใช่ครับอันก็
โอ้โหนี่
ส่วนมากก็ไม่น้อยนะครับก็เยอะ
นี่ยังไม่พอขี้ไปอีกต่างหาก60 บาท
อันนี้ประชดป่ะเนี่ยไม่ใช่ประชด
ตอนนี้ลูกค้าถอนหายใจ เมื่อกี้ผมเห็นลูกค้า
จะกินหมดไหม
อันนี้แยกน้ำไปนะครับ
แยกน้ำยำ
ลูกค้าถอนหายใจเลยอ่ะ
เค ยมากินกันยังเดี๋ยวถามหน่อยเคยมากินยังครับ
เคยมีตอน
ทำงานอยู่ร้านนี้
ไปที่ตลาด
อ๋อทำงานร้านนี้ฮะ
ตัวละ35 3ตัว100ครับ
พระองค์
อ๋อ
เขาจะมีแยกไปที่ตลาดด้วย
อ๋อมีแยกไปที่ตลาด
มันก็จะเป็นถุงละ20 บาท3ถุง50
อ๋อ
ใช่ครับที่ตลาดนัดเรามียำ20ด้วยฮะ
บาทด้วย
เป็นยำ20 บาท3ถุง 50แต่ที่นี่60
แต่เป็นยำใส่ถุงไปเลย
บาทให้แบบนี้
ใช่ค่ะ
ให้แบบนี้จริงๆนี่นะ
แต่ที่ตลาดก็คุณภาพเหมือนกันเยอะเหมือนกันครับ
เยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ
นี่นะ
ประจำค่ะ
ซื้อประจำ3 คนนี่หมดไหมถุงหนึ่ง
เรียกว่าพอดี
พอดี
พอดี
60 บาทตกคนละ20 บาท
ครับ
ไม่ทำขายอยู่ประจวบเลยคะเอาแต่กุ้งเอาแต่ปลาที่อยู่ในทะเลมาไม่ใช่นะ
ขอบคุณมากนะครับนี่นะ
ครับ
เยอะมาก
มีน้ำจิ้ม
ครับยำวุ้นเส้น2ถุง ของลุงเอาอะไรนะ
โอ้โหตอนนี้
เอาลุงให้ลุงแยกก่อนแยกเครื่องอ่ะ
คลิปเราที่ว่าจะไปอื่นไม่ได้ไปแล้วฮะว่าลูกค้าเยอะมากมีเกี๊ยวเขาก็ขายนะ
นี่อันนี้เป็นยำเลยเอ่ย
ยำรวมมิตรค่ะ
อันนี้แยกเครื่องครับ
รวมมิตร 60 บาทอีก
ถ้าไปแยกเครื่องจะเป็นอย่างนี้
บาท
เป็นบรรยากาศ
ดูโกยใส่แบบไม่ยั้งเลยนะ
เสร็จแล้วจ้า
ครับ60ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
60 บาทดูนี่นะ
จะไปเจอขาดก็แล้ว
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
นี่วันนี้เราก็มากับพี่โจนะพี่โจสวัสดีครับนี่พี่ใหญ่เรานะ
ผมด้วย
<laughs> แล้วก็มากับพี่ชันชัย
ไม่ได้ออกป้า
<laughs> นี่60 บาท เมื่อกี้เทไว้เต็มๆหมดอีกแล้วเติมอีกแล้วนะ
มีดราม่าบอกว่า ของจริงหรือเปล่านะ
พี่ครับแล้วเกี๊ยวเท่าไหร่ครับ
แล้วถ้าใครจะมานะนี่เบอร์โทรนะครับ อันนี้เบอร์โทรตามนี้เลยเนาะ ใช่ไหม หนูเบอร์โทรตามนี้เลยนะ ถ้าใครอยากมานะครับ สามารถโทรติดต่อได้นะครับนี่ ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะคลิปนี้นะ นี่เป็นปกคลิปของพี่หนุ่มคลิปที่แล้วนี่ ร้านเขาปังมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
นี่ให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆ
ไม่ทัน
โอ้โหเทใส่แบบนี้เลย
โอ้ น้องยอแล้วนั่นน่ะล้นเลยล้นกระบวยเลย
เดี๋ยว
ยอ
พี่หนุ่มจะบอกก่อนนะหน้าไมค์หลังไมค์ให้แบบนี้เหมือนกันหมดนะครับ
เหมือนกันหมดครับหน้าหลัง
เหมือนกันหมดนะครับไม่มีแบบว่ากล้องมาถ่ายแล้วเทให้เยอะแบบนี้ไม่ใช่นะ
ใช่จริงๆให้น้อยกว่านี้เอ้ย
<laughs>
ฝากช่องด้วยนะครับ
เป็นไงพอพี่หนุ่มปล่อยคลิปที่แล้วไปเป็นไงไหนพูดให้ฟังหน่อย
ขายดีมากเลยครับยอดขายตอนนี้
ยอดขายกระจายเลยเนาะ
กระจายเลยครับ
<laughs>
โอ้ ยอ
เห็นว่าค้าขายดีก็ดีใจนะครับ
ยอ
เราสนับสนุนคนทำมาหากินนะครับ
แต่เห็นพ่อค้าบ่นว่าเหนื่อยขึ้น
เหนื่อยขึ้น
เหนื่อยขึ้นครับก็ เหนื่อยขึ้นเยอะครับตอนนี้จริง
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่เหนื่อยนี่ไม่มีกำไรใช่ไหม
เดี๋ยวโดนบี้เลย
ไม่ขายดีแล้วกำไรหายไปไหน ว่า ไหนโชว์หน่อยโอ้
โอ้ดู
60 บาท
ค่ะ
โอ้ยยกใส่ตัวแม่ค้ายกขึ้นโชว์หน่อย
สองชุดนะ
ให้ดู
ค่ะชุดรอแป๊บนึง
มีเครื่องหมุน
นี่
ต่อ เดี๋ยวเราหมุนไปเรื่อยๆ
ขอบคุณที่ตามครับดูตายกับบรรยากาศ ร้านยำกระสอบที่อยุธยา
นี่หมูยอหมดอีกแล้ว
ติดลงติดตรงว่าขนาด
โอ้เบลเลอร์เบอร์
นี่ให้ดูหมูยอนี่นะ
แน่นเบลเลอร์เลย โอ้หมูหอมด้วย
อันนี้เป็นยำอะไรครับ
ยำรวมไม่เหมือนกันค่ะ
ยำรวมมิตรเหมือนกันนี่ให้ดู
ผมไม่เอาแค่วุ้นเส้นลงมีวุ้นเส้นไหม
เอาวุ้นเส้นใส่ เอาถุงเลยนะ
อันนี้30อันนี้เอาไปแยกไปเหรอครับพี่
แยกจ้าแยกเหมือนกัน
ลวกลูกค้าชอบวุ้นเส้นมาก ยำเส้นจะออกแบบค่อนข้าง เส้นมาม่าอย่างเงี้ย
ครับเป็นยำสุก
ส่วนมาก จะมีเป็นแยกน้ำเยอะ
อ๋อแยกน้ำ
ใช่ครับแยกน้ำครับ
อันนี้ก็มาถ่ายช่องตรงนี้ครับ อะไรเราถ่ายที่ทีเดียวเลย นี่บรรยากาศนะ
บรรยากาศแนวเลย
โอ้โหดู
อันนี้เป็นแยกน้ำ
นะข้างหลังก็ซอยหมูยอกันนะครับ อันนี้เป็นหมูยอใช่ไหมไม่ใช่ไก่ใช่ไหม
ใช่ครับหมูครับ
หมูยอนะครับ
ใช่
นี่
สอง
ของ อันนี้ของพี่เอา2
แยก
ถุงแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่เอา
อันที่สองนะครับ
จ้ะ
60 120 120กับอีก40 บาท
นะวันนี้เรามาเร็วนะครับลูกค้าก็ยังไม่ทันมานะเดี๋ยวเราจะสั่ง
160 บาทครับ
ยำรวมมิตร
ไม่มีพลาสติก
กินโชว์
นะ
นะเดี๋ยว นี่มาเติมอีกแล้ว
ถ้ามาเข้ามารวมๆกันนะ มันจะกลายเป็นเราแบบ
เดี๋ยวพ่อค้าเดี๋ยววันนี้เราจะมากินนะเดี๋ยวผมสั่งยำรวมมิตร
ได้ครับ
มีแบบชามใส่ไหม
มีครับผมมี
เอาแบบที่ทำปกตินะ
เอาถ้วยไหนอะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมากินยำรวมมิตร เดี๋ยวเรามาดู ว่าเป็นอย่างที่บอกไหมนะว่ามีแป้งนะเดี๋ยวเรามากินกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ชิมโชว์มาแล้ว พี่ชานชัยกินช่วยผมเปล่า
ไม่ใส่หมดเลย ล้นเลยพูนเลย
ไหนแบบเนี้ยนะ
ใช่ครับมันไซส์ใหญ่สุดแล้วอ่ะ
ไซส์ใหญ่สุดแล้ว
ใช่ก็จะสั่งทำเป็นในอย่างนั้นนะ
หนุ่มเมืองชลก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวมาให้
ผมมาใส่ถ้วย
เอาไปยำรวมมิตรนะพี่
ยำรวมมิตรยำรวมมิตรที่ขายปกติอ่ะ60 บาทอ่ะ
อย่าล้น
จะไปถ่ายดิ
นี่ได้ นี่ยำรวมมิตรเหรอ
รวมมิตรจะรวมมิตร
ผมใหญ่เป็นเหรอ
นี่ยำรวมมิตร60 บาททุกคนอันนี้ของเราเองนะ อันนี้คืออะไรอะครับนี่
อันนี้เป็นเต้าหู้ไก่ครับ
เต้าหู้ไก่
อันนี้เป็นเต้าหู้ปลา
อันนี้เต้าหู้ปลาอ๋อมีทุกอย่างเลย
ใช่ เผ็ดหน่อยครับเผ็ดนะครับผม
เผ็ดไม่เผ็ด
นี่
เห็ด เพิ่มเห็ดด้วยนะครับเห็ดหมด
60 บาททุกคน
นี่ครับจริงๆนี่เป็น
แล้วมันจะพอง
ถ้าเราส่วนมากเราไม่ได้แบบลวกน้ำเลย แบบ
ปกติมันสุกอยู่แล้ว
ใช่ครับเพราะของที่มันสุกแล้วคือเรามาผ่านน้ำร้อนเฉยๆครับ
นี่เห็ดมาเติมนะ ถ้าช่วงเย็นๆคนจะเยอะมากนะครับร้านนี้นะครับ
โอ้กำลังมา
นี่
เราก็มาผัด
จะดู
ดีแล้วพี่
60 บาทได้กี่ชาม
โอ้ครอบครัวนึงก็ไม่หมดนะน่ะ
ฮะ
ก็
ครอบครัวนึงก็ไม่
อะไรนะพี่เล็กว่าอะไรนะ
เพราะว่าครอบครัวนึงก็ไม่หมดแล้วนะ
ครอบครัวนึงก็กินไม่หมด
บางคนมาจากบางน้อยเลยนะ
เยอะมาก
ใช่ครับมีอยู่มีมาหลายคนครับที่แถวนู้น
โอ้
60 บาท
ดูจะได้กี่ชาม
ส่วนมากจะล้นเลย
ด้วยอ่ะ
เนี่ยขนาดนี้ก็นี่แหละ
ด้วย
ถ้างั้นเราไม่ต้องซื้อแล้วก็กินด้วยกันนี่แหละ ใส่สองถ้วยไปเลย
ใส่สองถ้วยได้
ชิมสองถ้วยไปเลย
ได้ใส่สองถ้วยได้พอดี
ใส่สองถ้วยเลยโอเค
บางโฟมวันหนึ่ง
นี่มันต้องสองถ้วยนะถึงจะ
ต้องสองถ้วยถึงจะหมดนะครับ
ได้
ตกแล้วถ้วยละ30เองนะ
ถ้วยละ30 บาท
ใช่ไหมพี่
เพื่อ30 บาทเดี๋ยวมาเต็มเลยเนี่ย
ถ้วยละ30เองเนาะ
ถ้วยกำลังดี
นี่ เดี๋ยวมีช้อนด้วย มาเดี๋ยวเรามากินกันทีเนี้ย
มากิน
นี่ของเราได้มาแล้ว นะเราแบ่งกับพี่โจนู่นดู สองถ้วย60 บาท อันนี้คือเราแบ่งกันนะมัน คงไม่หมดจริงๆนะ60 บาทแล้วก็ดู ผักแทบจะไม่มีเลยพี่
นี่ถ้วยนี้
มาเดี๋ยวเรามาชิมกัน
เข้าเขาก็30 บาท
ขอชิมหมูยอก่อนนะชอบกินหมูยอ นี่ เฮ้ย
ถ้วยนี้เท่าไหร่ ถ้วยนี้
เขาเรียกตก30 บาทพี่น้ำยำอร่อยว่ะ
เหรอ
จริงพี่ลองกินไหม
เดี๋ยวเราก็ชิมด้วย
แค่มาให้ผมนี่ผมก็ดีใจแล้ว
อร่อยอร่อย
เขาบอกว่าน้ำยำอร่อยมาก
ใช่
ไม่ใช่ถูกอย่างเดียวนะ
อร่อยด้วย
น้ำยำเป็นน้ำยำแบบในร้านอาหารเลยอ่ะ
ใช่
อืม
อร่อย
แบบ
อร่อยจริง
ซีฟู้ดด้วยครับ
อร่อยนะ
เฮ้ย30 บาทเราไม่เคยได้ราคานี้นะ
เฮ้ยอร่อยอร่อยจริงเปล่าหรือว่าหน้าม้าเนี่ยเป็นหน้าม้าเปล่า
ไม่ได้มานะ
ไม่น่ามา
ฮะอร่อยจริงโอ้
ใครที่ดูคลิปที่แล้วนะแล้วตามมากินนะคอมเมนต์บอกเลยนะครับว่าอร่อยอย่างที่พี่หนุ่มว่าไหม
ย ร้านครัวลุงโหนกเหรอ ชื่อร้านครัวลุงโหนก ยำกระสอบนะเดี๋ยวตั้งชื่อให้ใหม่เป็นยำกระสอบใช่ไหม
ยำกระสอบ
ยำกระสอบดีกว่า นี่ยำกระสอบนะ
ตอนแรกว่าจะไม่ชิม
หรือว่าชื่อดังเดิมคือครัวลุง
อร่อยพี่
ประมาณ สะพาน
ดูขาไก่ขาเบ้อเร่อเลย
ไม่ได้อยู่โอ้โหตอนนี้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้สนุกสนุกนะคลิปนี้ก็แบบเรียวๆธรรมชาติธรรมชาตินะกับบรรยากาศที่อยุธยากับ เพื่อนๆนะ
อร่อยมาก
ใคร
ตากล้อง
ตาแล้วก็ช่อง
โอ้ยอร่อยพี่
คน channel นะ
เราย้อนมาไม่ได้ชิม
วันนั้นไม่ได้กิน
ติดตามครับ
มีหน้าเนาะ
น้ำยำได้แล้วพี่ต้องให้เติมยำได้แล้วครับ
อร่อยไหมพี่เล็ก ได้นะ ถามพี่เล็กหน่อยถามพี่เล็กหน่อยอร่อยไหม
อร่อยค่ะอร่อย
น่ะอร่อยจริง
หมูยอกัน
รสชาติดีนะพี่โจ
เอ๊ะ
หายพี่โจหายพี่โจกินหน่อย
เอาพี่โจกิน วันนี้มากิน street food กันจริงๆนะ
เดี๋ยวกินข้างถนน
คือในงานไม่ต้องกินละ
เนอะ
แม่หมูยอเขา
อิ่ม
ได้หมูยอเขาได้
หมูยออร่อย
เออหมูยออร่อยเนาะ
ไม่แป้งนะ หมูเป็นหมูเลย เนาะหมูเนาะพี่โจ ไหนได้บอกไม่กินไงซอยเอาซอยเอา อร่อยใช่ไหมล่ะ
อร่อย
นี่บอกแล้ว หนุ่มเมืองชลพาไม่ผิดหวังไม่ผิดร้านแน่นอน โอเคนะครับเดี๋ยวเราขอตัวไปจัดการตรงนี้ให้หมดก่อน โอเคนะฝากไว้อีกหนึ่งร้านเป็นร้านพี่หนุ่มตั้งเลยเป็นร้านยำกระสอบ เนาะ โอเคนะเดี๋ยววันนี้สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะเดี๋ยวเราไปจัดตรงนี้หมดก่อนเดี๋ยวยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยครับเดี๋ยวเราจะสรรหาร้านอร่อยอร่อยร้านยำเด็ดๆมาให้ชมนะอย่างเหมือนอย่างร้านนี้นะโอเคเดี๋ยวพ่อค้าเดี๋ยววันนี้ขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวมีโอกาสเรามาอีก
โอเคบ๊ายบาย
มาสำรวจอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวจะมีอีกหลายช่องมาโมมากินมากินเขาจะมาตามมาอยู่โอเค
น่าจะมีหลายช่องแหละวันสองวันนี่แหละ
ผมจัดที่รอเลย
ร้านแตกแน่
เดี๋ยวจัดโต๊ะรอเลย
โอเค ครับ
โอเคบ๊ายบาย
ขอขอบคุณช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยครับ ที่ว่าทำให้ยอดผมขายพุ่งขึ้นมาเยอะเลยครับ
FC ตามมาเยอะ
ครับ ตอนนี้มาจากทั่วทิศเลยมาเยอะมากเลยครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคเห็นพ่อค้าขายได้ผมก็ดีใจ
ครับผม
เนาะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นเดี๋ยวเรามาซ้ำอีกคลิปหนึ่ง เนาะให้เขาดูว่าดราม่าที่บอกว่า เป็นคอนเทนต์อันนี้ไม่ใช่อันนี้คือเรื่องจริงเนาะ
มาดูได้ครับ นี่มาดูได้ครับ อันนี้ของจริงครับพี่ ของจริงครับ
เห็นพ่อค้าขายได้อย่างนี้เราก็ดีใจนะครับ
ครับ
สนับสนุนคนทำมาหากินโอเคขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ